สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมประสานสินจารุนายมั่นครับ
ผมในคงครับเก่งกาจจงใจพระ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บมาแล้วครับขิงแก่กรุงสยามวันนี้มาในแบบฉบับเปาบุ้นจิ้นอิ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 น
ตอนหน้า ผี
นี่
ผี
พี่ผมกลัวพี่จะออกไอ้ตัวอื่นจังนะ
ตอนหน้าผี
ไอ้คนหน้าผี
คนหน้าผี
มันทำไมจึงเป็นหน้าผีใช่ไหม คือความจริงหน้ามันก็ดีรูปหล่อด้วยใช่ไหมมันถูกไฟไหม้ใช่ไหมจนหน้ามันเป็นดำอ่ะนะ
คือ เดี๋ยว
อะไรเป็นยังไง
หางเปีย
หางปีหายไปไหน
หางเปียไม่เจอ มันต้องเอาหางเปียออกมาด้วย
<laughs> โชว์หางเปีย
เรื่องนี้มันถึงจะมันต้องกลัวหางเปียหาย
อะไรอันนี้เราอยู่ในยุคของไคฟงเหรอ
ใครฟง
โอ้โหยุคพระเจ้าถังนะ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะ
ถังไทจง
มันก็มีเกี่ยวกับสองตระกูลเท่านั้นเอง
เหรอ
คือ สิ่งสำคัญที่สุดนั้นมันแสดงให้เห็นถึงว่า คน บุคคลสองคน ซึ่งเกิดมาแล้วชะตากรรมไม่เหมือนกัน อีกคนหนึ่งนั้นตาบอด
ตาบอด
อีกคนหนึ่งนั้นหน้าเละเพราะว่าถูกไฟไหม้
หน้า อ๋อเรียกว่าไม่สมประกอบทั้งคู่
ไม่สมประกอบทั้งคู่
ไอ้ก็ดีคนตาบอดจะได้ไม่เห็นว่าหน้าเป็นผีหน้าไม่ออกประรักใช่ไหมไอ้นี่ก็สบายใจว่ามีเมียตาไม่เห็นว่าเราไม่หล่อ
ทีนี้ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนกับ ทั่วๆไปแม้กระทั่งในประเทศไทยก็มี
มันเป็นยังไง
ชะตากรรมมันมาตกกับลูก ทั้งสองฝ่าย
เหรอ
พ่อต่อพ่อ ต่อ ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยมันก็คบกันมา ทำมาค้าขายกันมา แต่ผลสุดท้ายนั้นฝ่ายหนึ่งเนี่ย
รวย
รวยอีกฝ่ายหนึ่งก็จน
จน
เกิดมีหนี้มีสินกัน
มันต้องรู้ว่าสาเหตุจนเพราะอะไรกัน
ก็
เล่นการพนันหรือเปล่า
เราจะไปไขทำไมแล้ว
อ๋อไม่ผมเห็นว่าอย่างนี้นะมันมีเรื่องคล้ายๆกับมีข่าวเมื่อ2-3 วันก่อนพี่เคยอ่านข่าวไหมที่นนทบุรีบ้านพี่แหละ บ้านผมอ่ะ <laughs> ไอ้ที่ลูกเขยอ่ะยิงแม่ยายเศรษฐีนีอ่ะเห็นป่ะนะมันจะเข้าคล้ายๆกันนะมันเป็นคดีประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ
มันก็เหมือนกันอะคล้ายๆกันอะคือหมายความว่า
เหรอ
สิ่งที่เขาต้องการนั้น เข้าไปผูกพันก็เพราะว่าต้องการเงินตัวเดียวเท่านั้นเอง
เงินเรื่องเงิน เงิน เงินมรดกพวกนี้นะ
มรดก
มันเป็นเรื่องที่ทำให้เรียกว่าผูกพันไปนะ
ผูกพันกันเลย
โอ้โหถึงก็ต้องฆ่ากันแล้วเนี่ยผมว่า
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยเมื่อเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ทางธรรมะเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอาธรรมะเข้ามาเกี่ยวด้วย
นี่คดีนะพี่
คดีสิ
คดีแล้วยิ่งไม่ไปเกี่ยวกับธรรมะ
อ้าว
ต้องให้ ผู้ชำนาญ
ต้องเอาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเลยเอามาอ้างกันเนี่ย
เอา อย่างนั้นเลย
ว่าอนาคตของโลกแล้วก็ทั้งปัจจุบันแล้วก็ไอสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ย มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนทั้งสิ้น พระเจ้าปเสนทิโกศลนู่นสมัยนู่น
นี่เราดูหนังจีนนี่พาพี่พาเข้าอินเดียเลยนะ
พระพุทธเจ้า ใช่แต่ต้องเอามาประกอบกันไง
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
เอามาประกอบกันเพื่อมัน้เกิดดูแล้วมันมีอรรถรส
โอ โอ้โห
พระเจ้า ปเสนทิโกศล
คิง
ท่านทรงสุบินไป
สุบินแปลว่าฝันนะ
หมาคนเขารู้กันแล้ว
รู้เหรอเอามึงเอาถามรู้ไหม
เห็นม้าตัวเดียวหัวเดียวมีสองปาก กินหญ้าได้สองทางกินเท่าไหร่ก็ไม่มีความ อิ่ม
อ๋อ
นี่เห็นไหม พระพุทธเจ้าเขาก็ไปหาพระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้า ทรงทำนายขวัญ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยนะมันเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยของเรานี่พระพุทธเจ้านี่ก่อนเปาบุ้นจิ้น
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
คนผู้มีหน้าที่ตัดสินคดีความต่างๆจะใช้อุบายวิธีการอันมีเล่ห์เหลี่ยม เพื่อเอาเงินจากคู่กรณีทั้งสองเอาทั้งโจทก์และเอาทั้งจำเลยเพื่อเป็นค่าจ้างรางวัล ในการวินิจฉัยคดีบ้างเอาค่านั้นบ้างค่านี้บ้าง ถ้าไม่ได้ตามความเรียกร้องก็จะไม่รับเรื่องที่มาร้องเรียน ต้องการเท่าไหร่ก็เรียกเอาตามใจชอบแต่ถ้าเรื่องเล็กน้อยก็เรียกเอาน้อยแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ก็จะต้องเรียกร้องเอาอย่างเต็มที่ แล้วจึงจะมาวินิจฉัยคดีตัดสินต่อไปเห็นไหม
ที่พูดอย่างนี้มันไม่เข้ากับเปาบุ้นจิ้นเขาเป็นคนตรงไม่มีรับสินบนสินบาทค่าสินบนอยู่แล้ว
เข้าสิจะไม่เข้าจะอ่านทำไม
เอาอะไรตอนเปาบุ้นจิ้นเอาเงินเหรอ
เปาบุ้นจิ้นไม่ได้เอาเงินเรายกให้เห็นเนี่ย ว่านี่เป็นคำทำนายที่บอกให้คนรู้ของอินเดีย
ของอินเดีย ยุคพุทธเจ้าพุทธกาล่
แต เปาบุ้นจิ้นนั้นมิได้เอาเงินเอาทองแต่ประการใด
แล้วยังไง
มีถ้าหากว่าใครปฏิบัติตัวดังที่กล่าวมาแล้วนี้ มันก็จะสร้างความวุ่นวายให้แก่ประชาชนและก็ประเทศชาติ
ถูกต้อง
แต่สำหรับเปาบุ้นจิ้นนั้นไม่ได้ทำแบบนี้
อ๋อ
ใช้ตัดสินวิธีการตรงไปตรงมาเงินทองมิต้องการ
แม้ว่าจะเป็นศักดินาเป็นลูกเจ้าหลานเจ้าหรือจะเป็นตำแหน่งใหญ่โต
ไม่ฟังใครทั้งสิ้น
ผิดก็คือผิด
ผิดคือผิดถูกคือถูก
ประหารลูกเดียวถ้าผิด
ฉะนั้นเราจึงเสนอสองทาง
อ้าวให้เลือกเลย
นี่ไงให้เลือกไง
เหรอ
ทางที่หนึ่งก็คือคนที่ เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเห็นแก่ทองก็จะตัดสินไปอีกทางหนึ่ง
แสดงว่าความยุติธรรมก็ไม่มีอะสิ
ไม่มีแต่ถ้าห
อย่างนี้พวกเศรษฐีก็จะไปอยู่อินเดียดิ
ากตัดสินไปในรูปแบบของเปาบุ้นจิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ ความวุ่นวายไม่มีเกิดขึ้น
บ้านเมืองสงบ
บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
ประชาชนได้รับความเป็นธรรม
นี่เรายกเอามาให้ดู
อ๋อสองประเทศใหญ่ๆเลยนะ
เข้าใจสองอย่าง
โอ้
ว่าการตัดสินคดีอะไรก็ตามแต่
โห
ถ้าหากเป็นไปในทางเปาบุ้นจิ้นแล้วบ้านเมืองก็จะสงบ ประชาชนจะมีความสุข แต่ถ้าหากว่าตัดสินไปดังคำทำนายแล้วก็จะเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น นี่ไง
คืออันนั้นแสดงว่าพระเจ้าเนี่ย
ชี้ทางเตือนเอาไว้ให้
เตือน ไม่ เตือนพระเจ้าปฏิปเสนหรือเปล่า
เตือน
ตอนนี้ต้องระวังนะ จะตั้งใครไปเป็นผู้พิพากษาหรือว่าจะไปตัดสินคดีอะไรนี่นะ ต้องยึดหลักความถูกต้องเที่ยงธรรมนะถ้าไปรับสินบาทค่าสินบนอย่างที่บอกนี่นะ ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น การร่างแค้นก็จะตามมาไม่จบสิ้นนะครับ
ฉะนั้นไอ้เรื่องการเงินการทองต้องการจะไปเกี่ยวดองถ้าใครไปเห็นเข้าแล้ว ต้องการอยากจะได้ทรัพย์สินนั้นมาเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็ จะเกิดความวิบัติเกิดขึ้นแน่นอน
ตอนนี้เรามาดูก่อนดีไหมเดี๋ยวค่อยมาวิจารณ์ว่ามันจะเข้าเรื่องเข้าราวยังไงนะครับช่วงนี้ชม หนังก่อนนะครับ
เชิญแม่เฒ่า
เหยียนโยคารวะแม่เฒ่า
เจ้ายังไว้ทุกข์อยู่ตามสบายเถอะหมิงเจ้า
ท่านย่า
เจ้าจุดธูปให้ท่านเหยียนกับฮูหยินเหยียนแทนย่าทีสิ
ครับ
เหยียนโหย คนก็ตายไปแล้ว เจ้าอย่าเสียใจไปเลยนะ จะเสียสุขภาพเปล่าๆไม่นึกเลยเพียงข้ามคืนเดียวสกุลเหยียนจะพบโศกนาฏกรรม เจ้าช่างอาภัพจริงๆ
น้องโหย พอท่านย่ารู้ว่าเกิดเรื่องกับท่านลุงกับท่านป้าเนี่ย ก็ให้ข้าพามาเคารพศพ
ขอบคุณแม่เฒ่าที่เป็นห่วง เชิญแม่เฒ่านั่งก่อนค่ะ
เหยียนโหย ข้ามีเรื่องจะปรึกษากับเจ้าสักหน่อย
เชิญแม่เฒ่าพูดมา
เหยียนโหย ตอนนี้สกุลเหยียนเหลือเพียงเจ้าลำพังไม่มีใครดูแลเจ้า ข้าอยากให้หมิงเจอรีบแต่งงานกับเจ้าซะ เขาจะได้ดูแลเจ้าได้
แม่เฒ่าคะ ในเวลานี้เหยียนโหยวไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้
ตามประเพณีแล้ว ถ้าที่บ้านมีงานศพต้องรีบแต่งงาน ถ้าหากหาฤกษ์ไม่ได้อีกนานกว่าจะแต่งได้นะ
ข้าก็คิดอย่างนั้น ข้าจะไว้ทุก3 ปี
แม่นางเหยียนโหยสกุลฟู่เป็นสกุลใหญ่ในเตี้ยนจิน อีกทั้งมั่นหมายไว้แล้วและก่อนหน้านี้พ่อของเจ้าจะให้เจ้าแต่งในเดือนหน้า สกุลฟู่ได้เตรียมการแต่งงานเอาไว้แล้ว และได้เรียนเชิญเหล่าขุนนาง ตอนนี้เกิดเรื่องกับเจ้า แม่เฒ่าอยากปรึกษาหารือกับเจ้าให้เลื่อนให้เร็วขึ้น แต่เจ้าบอกว่าจะไว้ทุก3 ปีอย่างนี้เป็นการเนรคุณนะ
ในฐานะของลูกไว้ทุกข์ให้กับพ่อแม่เพื่อแสดงกตัญญูเป็นสิ่งที่สมควรแล้ว
เหยียนโหย ข้าคิดว่า พอเสร็จงานศพของท่านเหยียนและฮูหยิน จะให้เจ้าแต่งงาน เจ้าคิดว่ายังไง
แม่เฒ่า
มันหมายแล้วทำไม แต่ท่านกับผู้หญิงเพิ่งจะตายไปศพยังอยู่คาบ้าน คุณหนูกำลังโศกเศร้าทำไมถึงบังคับนาง
บังอาจ เจ้าถือดีอะไรมาพูด
เจ้า
อาไฮ อย่าเสียมารยาทนะ แม่เฒ่า บ่าวไพร่ไร้มารยาท ท่านอย่าถือสาเลยค่ะ
เรื่องการแต่งงาน พอเจ้าคิดดีแล้วค่อยให้คำตอบข้าหมิงเจอ
ท่านย่า
เรากลับกันเถอะ
ครับ
ขอส่งแม่เฒ่า
น้องโหยดูแลตัวเองด้วยนะ
สกุลฟู่ มีหน้ามีตาในเต้นจริง ข้าไม่อยากให้ชาวบ้านเย้ยหยัน ว่าเราแล้งน้ำใจ ทิ้งเจ้าไว้เพียงลำพัง
จันเจ้าคำนับผู้อาวุโสครับ
<laughs> จันเจ้า ไม่ทุกข์ร้อนไม่เข้าหาพระ ครั้งนี้มีเรื่องอะไรจะขอคำปรึกษากับข้าอย่างนั้นเหรอ
ผู้อาวุโสครับมีเรื่องในยุทธภพใครขอคำชี้แนะ
อ๋อ ข้าเก็บตัวถือสันโดษ ไม่สนใจเรื่องในยุทธภพอีกแล้ว
ผู้อาวุโสน่ะเป็นผู้มีสติปัญญา แม้จะไม่ออกไปไหนแต่ในเรื่องยุทธภพนั้นไม่มีอะไรที่ท่านไม่ทราบ
<laughs> พูดได้ถูกใจ เจ้าอยากถามอะไรก็ถามมาได้
ท่านรู้ความเป็นมาของมันไหมครับ
ลูกดอกพิรุณ นี่เป็นอาวุธลับเฉพาะของยมราชที่เหล่าชาวยุทธต่างหวาดกลัวเมื่อหลายสิบปีก่อนถ้าหากว่า ใครถูกอาวุธนี้ ลูกดอกจะฝังเข้ามาในกายคิดจะถอนลูกดอกจะต้องแล่เนื้อออกดังนั้นผู้คน ที่ถูกลูกดอกนี้เข้าไปถึงแม้ไม่ตายร่างกายก็พิการ ต่อมาอาวุธลับนี้ก็ได้หายสาบสูญไปพร้อมกับยมราช
แล้วยมราชมีทายาทสืบทอดไหมครับ
ยมราชรับสิทธิ์เพียงคนเดียว
เป็นใครชื่ออะไร
มีชื่อว่าหัวชิงหลุน20 ปีก่อน มีอำนาจวาสนา เสียดายที่ไม่รักดี สัมมเลเทเมา มีอยู่ครั้งหนึ่งพลั้งมือฆ่าคน ถูกทางการจองจำถูกเนรเทศอยู่ชายแดนถึง30 ปี
อ๋อ
ได้คนมีอำนาจในราชสำนักช่วยเอาไว้ ไม่ต้องรับโทษ ต่อมารู้ว่าคบหากับพวกเดนตายตั้งตัวเป็นโจร
แล้วผู้อาวุโสรู้ร่องรอยเขาไหมครับ
ได้ยินว่าปรากฏตัวแถวแถวชานตง
ผู้อาวุโสครับ วันก่อนข้าได้พบกับคนที่หน้าถูกไฟคลอกแต่มีวรยุทธ์ล้ำลึก ท่านพอรู้ไหมว่าเขาเป็นใครกันแน่เนี่ย
คนหน้าผี
คนหน้าผีเหรอ
ตามที่ข้ารู้มานั้น ตอนวัยเด็กเขาถูกศัตรูวางเพลิงจนใบหน้าเสียโฉม บ้านเกิดเขาอยู่ที่อิโจว
อีโจ ผู้อาวุโส ตอนนี้ข้าน้อยทำคดีอยู่เจ้าทุกข์น่ะเป็นชาวอีโจ ท่านพอทราบไหมครับว่าคนหน้าผีน่ะฝึกยุทธมาจากไหนกันน่ะ
ตอนยังเด็กเขาอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง เพราะใบหน้าเขาน่าเกลียด จึงได้ถูกผู้คนข่มเหงรังแก ต่อมาเขาได้พบกับหลวงจีนเส้าหลินอูหยา เห็นเขาน่าสงสาร แต่เฉลียวฉลาด จึงได้ถ่ายทอดฝีมือให้กับเขา
ไม่ทราบว่าไต่เท้ามาไม่ทันต้อนรับโปรดอภัยด้วย
เชิญตามสบาย นายอำเภอฝู ข้าอยากรู้เรื่องคดีวางเพลิงที่อีโจเมื่อ20 ปีก่อนนะครับ
เรียนไต่เท้า เมื่อ20 ปีก่อนเกิดไฟไหม้ที่อำเภอบันทึกทั้งหมดถูกไฟไหม้หมด ไม่สามารถที่จะค้นหาได้
นายอำเภอฝู ท่านมาอยู่อีโจนานแค่ไหน
ข้าถูกย้ายมาที่นี่แค่5 ปีเท่านั้นเอง
แล้วท่านทราบไหม นายอำเภออีโจเมื่อ20 ปีก่อนน่ะตอนนี้อยู่ไหนกัน
ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำที่นี่นั่นแหละ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยช่อราชบังหลวงสังหารผู้อื่น หลังจากไฟไหม้อำเภอเนี่ยเขาก็ได้สารภาพว่ากินสินบนจึงถูกตัดสินจำคุก
มีเรื่องอย่างนั้นน่ะ
20 ปีก่อนเกิดคดีไฟไหม้ในอิโจ รู้สึกว่าเจ้าทุกข์เนี่ยจะแซ่จาง ตอนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กที่มีใบหน้าถูกไฟคลอกมาร้องทุกข์ที่นี่ นายอำเภอเห็นพวกเขายากไร้ไม่อยากสนใจจึงขับไล่เขาไป ผู้หญิงคนนั้นได้สาปแช่งไว้ให้ครอบครัวในอำเภอตายทั้งโคตร ไม่นึกเลยหลังจากผ่านไปไม่กี่เดือนได้เกิดไฟไหม้ที่อำเภออิโจ ครอบครัวในอำเภอตายในกองเพลิง ส่วนตัวเขาเองก็เสียสติพูดจาเลอะเลือน เขาว่า ทำดีได้ดีเขามีจุดจบแบบนี้เนี่ยคงจะเป็นผลกรรมของเขานั่นเอง
หวังอาเชา
ไป ไป อย่านะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ จางเตอเฉิน ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าสมควรตาย ปล่อยข้าเถอะ
โอ้เราก็เห็นภาพเลยพี่นะ
นี่ไงคือสองตระกูลสองตระกูล
งาน เห็นแล้วมันเนี่ยมาแล้วนี่นะไอ้เหยินเหยวนี่นะ โอ้โหนี่ไอ้ฟูเหวินเจ๊นี่นะ มันจะมาเร่งให้แต่งงานนะ มันมีเขาจะมีเริ่มแสดงพฤติกรรมไม่ค่อยดีแล้วนะ
คืออย่างนี้ เพราะว่า
พ่อเพิ่งตายจะให้แต่งงานแล้ว
ไอ้ฟูเหวินเนี่ยมันเป็นคู่มั่น
ไอ้ครูไอ้ฟูเนี่ยไอ้ฟูเหวินเจ๊นี่นะ
กับ เหยินโหยว
เหยินเหยวตาบอดนี่นะ
เพราะว่าตามของคนจีนเนี่ยนะ เมื่อตระกูลหนึ่งตระกูลใดมีความชอบพอกันก็จะให้ลูกเนี่ยเกี่ยวดองกัน
ก็
ตั้งแต่เล็กๆเลย
อ๋อเหรอจองไว้เลยอ่ะ
ให้ทำพิธีการจองคือการมั่นเอาไว้
มั่นไว้ก่อน
แล้วก็ผู้หญิงก็จะต้องซื่อสัตย์ ยึดคำของพ่อแม่เอาไว้ด้วย
โอ้ห้ามบีบผิวเลย
ทีนี้เมื่อ พ่อของนางเอกคือหวนโหยวเนี่ย
พี่เอาเป็นนางเอกเลยเหรอ
เอาเป็นนางเอกเลย
สวยเหรอ ตาบอดนี่นะ
ตาบอดตาบอด แล้วก็สวยด้วย
เหยินหยงเหยินหยงว่าไง
พ่อนี่ก็ เหมือนอย่างที่ท่านดูไปตอนที่แล้วเนี่ยพ่อก็ถูกฆ่าตายแม่ก็ถูกฆ่าตายก็เหลือตัวคนเดียว
มีฐานะ โอ้โหลูกโทน
เมื่อเหลือตัวคนเดียวเข้าเนี่ยนะ
มีฐานะไหม
มีฐานะร่ำรวยสิไอ้ฟูเหวินเนี่ยมันก็
โอ้โหแล้วมีคนคนเดียวเนี่ย ไอ้ฟูบนเจ๊แล้วมันก็กะจะมันตกถังข้าวสารเหรอ
ต้องการที่จะเร่งเร้าให้แต่งงาน
แต่งงานอ๋อ
ใช่ไหม
จะ
มันก็เอาแม่เฒ่าเนี่ยมาบีบบังคับ
ไม่เท่าเป็นพ่อสื่อแม่สื่อเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่แม่สื่อเป็นแม่ของเป็นเจ้าของไอ้ ตระกูลเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใหญ่ที่สุด
อ๋อในตำบลนี่นะ
แล้วก็ได้รับตราแผ่นดิน
โอ้โหคนมี
รับราชการใช่ไหม ทีนี้เขาก็ต้องการอยากจะให้ ได้แต่งงานกันเสีย เพราะว่าเท่ามาเนี่ย ก็มาด้วยกัน กับไอ้ฟูเหวินเนี่ย
ไอ้ฝูเหวินเจ๊นี่นะ
ฟูเหวินเจ๊เนี่ยเอาไอ้ฟูเหวินเฉยๆก็แล้วไม่ต้องเจ๊ เจ๊มันจะเป็นแขกไป
อ้าว
อาเดะเจ๊ปะ ใช่ไหม
ก็พี่คุยเมื่อกี้คุยเรื่องอินเดียไง
ใช่ไหม เพื่อจะมาเร่งรัดให้เกิดการแต่งงานเกิดขึ้น แล้วก็อ้างถึง สิ่งที่ ตระกูลทั้งสองได้พูดจากันเอาไว้ แต่ว่าเหยินโหยวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่อยากจะแต่งกับไอ้คู่มั่นมันหรอก
เหรอ มันไม่ค่อยชอบเลยมั้ง
เพราะว่าไอ้คู่มั่นของมันเนี่ยเป็นคนเสเพล
นิสัย อ๋อไอ้พวกหนุ่มเพบรอยชอบเที่ยวการพนัน
ชอบการพนันชอบเที่ยวผู้หญิงเหมือนอย่างกับคุณอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยจ้ะ
โอ้โห บ้าพูดอย่างเงี้ยกับผมอ่ะผมเป็นคนที่ดีพี่อย่าโยนง่ายๆนะนิสัยเหมือนพี่ต่างหาก มาเที่ยวอะไรกับผม
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนผมอะผมเป็นคนธรรมะธรรมโม
โอ้โห บุคโรบังปิ้งกันดิแม่บัมมะธรรมโม
ฉะนั้นมันไม่อยากจะแต่งหรอก
ผม อ่า
ทีนี้เมื่อไอ้แม่เฒ่าก็พาไอ้คู่มันมาเนี่ยมาเคารพศพ
อืม
มาไม่เคารพศพเปล่าก็มาเพื่อจะเร่งรัดให้มีการแต่งงานเกิดขึ้น
มา มาเลย เหรอ
แต่ไอ้เหยินโหยวเนี่ยมันก็ ปฏิเสธไปก่อน
เออ
มันก็เป็นเรื่องที่ขัดเคืองใจกันอยู่พอสมควร
อืมอืม ตอนนี้คดีมันยังไม่จบนะ
ฉะนั้น
ไอ้ที่มันถูกฆ่าใช่ไหม
ใคร
พ่อมันอ่ะ
คือพ่อมันเนี่ยนะกับไอ้พ่อของไอ้ฝูเหวินเนี่ยนะ
เออเออ
ไอ้ฝูเหวินเจอะเนี่ยนะ
เออ
มันเป็นเพื่อนกัน
เออเพื่อนกัน
แล้วก็ร่วมค้าขายด้วยกันแต่ตอนหลังก็มาผิดใจกัน
อืม เหรอ
เพราะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยคือพ่อของไอ้ฝูเหวินเจอะเนี่ย
มันชอบเล่นพนัน
มันก็เจ๊งอ่ะอย่างว่ามันจะเจ๊งอะไรก็ช่างเรื่องของมัน
เออเจ๊งอ่ะเจ๊งอ่ะ เออ
มันก็เกิดมีปัญหากันมาทวงแล้วไม่ได้
อ๋อเป็นหนี้กันอยู่
เป็นหนี้กันอยู่ก็เกิดการสู้กันขึ้น
อ๋อเป็น
ตอนนั้นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ
พ่อของไอ้เหวินเหยวเนี่ย
โดนลูกดอกเหรอ
ไม่ใช่มันก็ ฆ่าไอ้พ่อของไอ้เนี่ยตาย
เออเหรอ
แต่ในขณะที่สู้กันอยู่นั้นน่ะ ไอ้มันก็ไปโดนตะเกียงเขา
อ๋อ
ตะเกียงไฟมันก็ลุกขึ้นเนี่ย
อ่า
ไอ้ป้าคนหนึ่งเนี่ย มันก็อุ้มเอาลูกมันมีลูกผู้ชายอยู่อีกคนหนึ่ง
เออเออเออ
พาหนีออกมาจากกองไฟแต่ไอ้เด็กนั้นก็โดนไฟลวกที่นา
อืม อ๋ออ๋อ
นี่ปัญหามันมีอยู่ตรงนี้
อ๋อแสดงว่าพ่อ
ที่มันก็เกิดการมีการอาฆาตแค้นกันเกิดขึ้น
อ๋อนี่ที่พูดนี่พี่พูดถึงหมายถึงว่าพ่อเหยินโหยวใช่ไหม มันเป็นเพื่อนกับจางโจวเฉินใช่ไหม
เออ
เออพ่อไอ้คนหน้าผีสิ
เออ
อ๋อ ผมเลยนึกว่าเป็นพ่อของไอ้ฟูเหวินแจ๊ะไม่ใช่นี่
ไม่ใช
อ๋อนี่ย้อนไปย้อนหลังเลยเหรอ
่ ดูสมั่งสิ
อะไรดูอะไรอ่ะ
ดู สมั่งสิ
ดูอะไร
ดูหนังอ่ะ
ก็ดูแล้วไง
ดูแล้วทำไม
ก็ดูหน้าพี่อยู่นี่ยังไงเออ
ดูแล้วว่า
แม่ผมไม่ว่างอย่างพี่นะแม่ แม่จริงๆอะนะ
แต่จะแต่งลูกสาวเนี่ย
ก็มันเสร็จก็มันเสร็จแล้วหมดแล้วหมดภาระแล้วก็ไม่ต้องให้จบไปก็จำไป
ไม่ได้ดูอะไรเลย ดู
มันต้องมีอะไรให้ทุกอย่างมันจบโอ้โหคนเราอ่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ มันเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น
อืม
ทีนี้ปัญหาต่อจากนี้ไปเนี่ย คือไอ้จางจงไห่หรือไอ้ไข่เนี่ยไอ้จางจงไห่
จางจงไห่นี่หน้าผีไง
ไอ้นาผีเนี่ย
หน้ามันเละเพราะไฟไหม้
มันเข้ามาอยู่ในบ้าน
บ้านเยอะๆอะ
ของเหยินโหยวได้ยังไง
เออ มันเข้ามาไง
อ้าว
อ้าวพี่ให้มันเข้ามาได้ไง
ก็เบรกซะก่อนสิ
เอาอย่างนั้นเลยเอาพักสักครู่ครับ